สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Sir Uric เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Krafteers นะฮะสำหรับภารกิจในวันนี้ก็คือการหาลูกหมาป่ามาเลี้ยงนี่นะฮะ ซึ่งลูกหมาป่าเนี่ย มันก็ช่างหายากเสียเหลือเกินนะ ผมบอกเลยว่าหายากโคตรๆอ่ะ อ่า ไม่รู้จะหาจากที่ใดเลยนะ ผมก็เดินไปเดินมาแถวนี้แหละ อาจจะมีให้เราก็ได้นะครับ เจอละ ตอนนี้เจอลูกหมาป่าละ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแถวนี้แหละ ผมเลยกดกดอัดวิดีโอนะฮะ ตอนนี้ก็ค้นหาเจอละ มันนอนอยู่มั้ง การที่จะจับลูกหมาป่าเนี่ยก็คือมีกระดูกสองเนื้อหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนะฮะ แกติดคอนะฮะ ก็สามารถเอามาเป็นพวกได้เลยนะฮะ อ่า เราได้ลูกหมาป่ามาแล้วครับ อ่า แต่ว่าก็ผ่าน quest ไปแล้วนะฮะ บอกว่า craft landmine with gunpowder มันคืออะไรนะฮะ ดูซิว่าในนี้มีให้เราสร้างไหม landmine ไม่มีนะฮะ ในนี้มีไหม ในนี้ก็ไม่เห็นจะมีเลยตรงไหน ตรงไหนจะมี อ่า ตรงนี้นะฮะ อ๋อ ไอ้ตรงเป็นผงๆนี่ก็คือ gunpowder เหรอ อืม มันคงเป็นกับดักหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ผมว่านะ แต่ว่าเราจะหาไอ้ตัว แล้วเราจะหาไอ้ดินปืนจากไหนเนี่ยฮะ ผมว่าผมเคยเห็นนะ เคยเห็นตอนที่พวกซอมบี้มาบุกเรานะมันก็ drop ตามซอมบี้นะฮะ เราก็ต้องหลอกล่อซอมบี้มาเพื่อที่จะสังหารมัน เพื่อให้ได้ดินปืนมานะฮะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน อ่ะ พร้อมรบ รบเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าจะมี drop ให้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวออกไปดูนอกบ้านก่อนว่ามี drop ให้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่มี นี่ก็มีแต่อาวุธอะ หนังสัตว์เหรอ ไม่คงไม่ได้ drop จากซอมบี้หรอมั้ง อืม ไม่เจอนะฮะ ไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ เราต้องหาจากไหนหนอทีนี้ สรุปว่าไม่มีนะฮะ แล้วลอกนี้ไม่มี หมาป่าเราอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าเขาบอกว่า ไอ้จับเลี้ยงป่ามาเลี้ยงนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วว่างั้น หมาป่าที่นี้มีไหม ไม่เห็นมีหมาป่าเลย ในกระเป๋าก็ไม่มี อืม สรุปว่าเราหาไม่ได้เหรอ เราหาดินปืนไม่ได้เหรอ เดี๋ยวลองอีกสักรอบนะ หาดูหาว่ามันจะไม่จะจะมีไหม พอเราจะหาจริงๆมันก็ไม่ drop ให้เรานะฮะ นี่เจอละเจอละนี่ไงเนี่ย เออ มัน drop อยู่เว้ย drop อยู่เว้ย มัน drop อยู่ในป่านะฮะ มัน drop อยู่นะฮะ เราก็จะได้พวกนี้จาก การให้พวกซอมบี้บุกเข้ามาแหละ มันก็จะมีมา drop ให้มีน้ำ drop ด้วยนะครับ เออ ดีดีดี อ่า เราก็สามารถสร้างได้แล้วครับทีนี้ นี่มีอีกอันนึง โอ้ มีสองอันเลยนะฮะ เราต้องสังเกตดีๆนะฮะ เราต้องสังเกตดีนะฮะ มันอาจจะอยู่ในป่าหรือในอะไรก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็สามารถสร้างได้แล้วครับ โอ้โห เรายังไม่มีแท่งเหล็ก แท่งหนา อ่า อ่า ก็ยังไม่มี เราต้องไปเอา ที่เราฝากไว้ก่อนนะครับ นี่เลยนะฮะ ผมจะกด เพชรเลยได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ว่า เราก็อยากที่จะทำให้แบบว่า ทำเหมือนเล่นหน่อยนะฮะ ไม่ได้ทำมั่วๆนะฮะ อ่า ทีนี้เราก็สามารถสร้างยิงไฟได้นะครับ มันใช้ตัวนี้เหรอ อืม ต้องเลเวลสิบสี่มันถึงจะสร้างได้ ตัวนี้แค่เลเวลเก้าเอง โอ้โห จะนานแค่ไหนกว่าจะสร้างได้นะครับ ไฟ power นี่นะฮะ อือหือ เลเวลสิบสี่ ตอนนี้เลเวลเก้าครับ ต้องรอต่อไปอีกพักหนึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวไปเก็บเวลก่อนแล้วกันนะครับ ถ้างั้นเพื่อที่จะมาสร้างสิ่งที่ quest สั่งให้ทำนะฮะ ได้แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลเวลสิบสี่หรือเปล่าแล้ว เลเวลนี่เก็บไม่ยากนะฮะ ก็คือการปล่อยให้มีเว็บซอมบี้เข้ามานั่นเอง คือการเปิดให้ซอมบี้เข้ามานั่นเองนะฮะ หนึ่งรอบก็ได้หนึ่งเวลนะฮะ ก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมได้ละเวลสิบสี่ ผมก็สามารถสร้างตามที่เขาต้องการได้แล้วนะครับ คือตัวไหนอะ ตัวนี้เลยนะฮะ นี่ได้แล้วครับผม ไอตัวจะเห็นได้ว่ามันจะมีสองอย่างใช่ไหม อ่า ไออะไรอะ เออ ตัวไฟนี่นะฮะ มันก็จะมีไอตัว คล้ายหินเหล็กไฟไอตัวสีส้มอยู่ข้างๆนี่นะฮะ ไอตัวนี้ไม่ยากครับ หาเก็บได้ตาม monster เลยนะฮะ สามารถหาได้เลยง่ายๆนะครับ เวลา monster มันมา มันก็เราก็สามารถเก็บมาได้คือตัวนี้นี่เองนะฮะ อ่า ก็สร้างไว้ก่อนนะครับ คืออะไรสร้าง น้ำหรอ ตัวไหน ตัวนี้นะ ไอ ไอ ไม่ใช่น้ำ เลเวลสิบแปดนะฮะ เลเวลสิบแปด ฉะนั้นเราต้องเก็บเลเวลปีกสี่เลเวลนะฮะ เพื่อจะได้ ตัวนี้มานั่นเอง อ่ะ ผมก็ไม่ต้องยุ่งยากครับ ก็ ให้คนเข้ามาในบ้านให้หมดแล้วก็ปิดประตู ก็ปล่อยมาเป็นระลอกระลอกแค่นั้นแหละนะฮะ ไม่ได้มีอะไรแบบว่า พิเศษหรืออะไรเลยนะครับ ว่าบ้านเรานี่โคตรดีเลย นะฮะ อ่ะ ก็อีกสักสี่เลเวลแล้วกันนะฮะ จัดไปก่อนครับ ตอนนี้นะฮะ หลังจากที่เราอยู่ในช่วงเลเวล สิบหกถึงสิบเจ็ด เนี่ย มันก็จะเริ่ม drop อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะมาทำเป็น tower น้ำแข็งได้นะฮะ ไอ้ป้อมยิงน้ำแข็งได้นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นี่เองนะฮะ มันจะเริ่ม drop ตั้งแต่เลเวล สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะฮะ นี่เขาจะเห็นว่า drop อยู่ตรงนี้มีอยู่อันนึงนะครับ เราก็สามารถเก็บแล้วก็มาสร้างในเลเวล สิบแปด ได้นะฮะ พอถึงเลเวล สิบหก ก็เริ่ม drop แล้วล่ะ แล้วก็อ่าเรื่อยๆเลยนะฮะ สามารถที่จะไปเก็บมาได้ แล้วก็ยังมี drop ไอ้ก้อนแห่งไฟด้วยนะฮะ สามารถที่เอามาทำ tower แห่งไฟได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องรอก่อนว่าเมื่อไหร่มันจะหมดนะฮะ เดี๋ยวผมไล่เก็บด้วยเห็นไหม มีมีเยอะนะ เอาได้แล้วครับ มันมีเยอะมากอ่า มัน drop มาเยอะมากนะครับ อ่า ตัวนี้มันกดไม่โดนนะ เออ มีทั้ง เรียกว่าอะไรล่ะ มีทั้งดินปืน มีทั้งไอ้ก้อนแห่งไฟ ก้อนแห่งน้ำแข็งนี่แหละ อ่ะ ผมลองมาสร้างก้อนแห่งน้ำแข็งดูแล้วกันนะฮะ ว่าตัวนี้เราสามารถสร้างได้แล้ว อืม ไปเก็บ stick อะไรไม่รู้มัน อ่า ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าสวยงาม อืม สร้างได้เรื่อยๆครับ สร้างอีก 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 แข็ง อ่า น้ำแข็งเลยนะฮะ สร้างได้นะครับ ตอนนี้กลับกลายว่าไม่มี quest ขึ้นมาละ ไม่มี quest ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ เหมือนว่าเราจะมาถึงจุดสูงสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มี quest แล้วแล้วนะฮะ ถึงเลเวลสิบแปด แล้วก็สร้างทุกอย่างแบบโอ้โห สุดยอดอลังการมากๆเลยนะฮะ ถือว่าเรามาไกลมากๆแล้วตอนนี้ ไม่เคยมาไกลเท่านี้มาก่อนนะฮะ แล้วก็สร้างจน quest นี่หมดไปแล้วนะฮะ อาจจะมี quest เพิ่มมาก็ได้ในอนาคตเราไม่รู้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ quest หมดแล้วครับ เอาละฮะสำหรับ part นี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้ละ เอาไว้เจอกันใน part หน้าถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะสำหรับ Krafteers นะฮะ แต่ว่าสำหรับ part นี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละนะฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่ผ่านเข้ามาดูมาชมแล้วนะฮะ ชอบใจแต่ว่ายังไม่ได้กด Subscribe ไว้ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะฮะใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะฮะ เอาละฮะสุดท้ายนี้นะผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ